ต่อ และทางนี้จะพาพี่น้อง พบกับพระเอกหลานอาจากบ้านจำปารอ พระเอกพี่ชายของดาวตลกน้องเต๋า หลานชายของพระเอกมนตรีมนรักทายาทดาวตลกมนตราคืนนี้รับบทเป็นท่านเศรษฐี มีลูกมีหลานเต็มบ้านเลยนะครับพี่น้องพร้อมด้วยนางเอกเจนจิราน้ำเพชร ศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน เอาตามตามกันออกมาเลยจ้า พร้อมด้วยน้องจุฑาเพชร ลูกท่าเรือ และไอ้หนุ่มน้องม่อนอเนกราบ น้องโบนัสลูกท่าเรือ น้องโชกุนน้องดาวน้องตองน้องนาน น้องเซเว่นน้องเฟสน้องเจ้าขา น้องเจ๊กเก็ต
หน้าที่ บ้านทุ่ง ลุยลาย เราเศรษฐีใหญ่ ไม่เย่อหยิ่ง ทุกคนประจักษ์ นี่รักจริงเรื่องทานไม่ทิ้ง เป็นทุน
บอกคุณพ่อ อย่ารอช้า กฐิน ผ้าป่า เตรียมไว้
เตรียมแล้วใช่ไหมลูก
รีบหน่อยเชียวเดี๋ยวจะสายมันคงไม่ไหว ว้าวุ่น เธอนะผู้ดี มีอันดับ เป็นที่ ยอมรับแพ้หลายที่ดินมีอยู่บ้านหลังใหญ่ มีพระเนื้อให้ หมกมุ่น วันนี้ เป็นงานสำคัญ มารวมกัน ทำบุญ
มาอยู่ที่บ้านเศรษฐี ฐานะมากมีเงินก้อน เรามีแต่คน อาทร มีคนสั่งสอนเกื้อหนุน
ข้าวหนึ่งคำ น้ำหนึ่งขัน มีค่า นั้น หนักหนา เป็นบริการ ใจกล้ามีเรื่องอยู่หน้าคอยหนุน ถึงคอจะขาดไม่แค่ เราขอเพียงแค่แทนคุณ
ต้องอย่างนี้สิวะไอ้หนุ่ม เออ
พระเอกคนโก้ ชื่อโชกุน พระเอกคนโก้ชื่อโชกุนแม่ตา พระเอกคนโก้ชื่อโชกุนลูกขอขอบคุณนะครับหนูยังขาดแคลนแฟนคลับขาดคนต้อนรับอยากไร ช่วยกันเจอจุนโชกุนยังจนหนูขอเป็นคนของใจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลานิดนึงครับ
สวัสดีจ้าท่านเศรษฐี
พ่อจะพ่อ
สวัสดีครับท่านเศรษฐี
ไหว้พระเธอ พวกเองโอ้โหมากัน มากหน้าหลายตา
จ้า
วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกแล้ว เป็นวันที่ฉันเนี่ยเศรษฐีแถวย่านบ้านทุ่งลุยลาย
ขอบคุณพี่แอนนะคะ
จะต้องนำกองผ้าป่า กองนี้เนี่ยไปถวายวัดทุกปีทุกปี
ใช่จ้ะพ่อ
นี่อีหนู
จ้า
ปีนี้ได้สักประมาณเท่าไหร่นะ
โอ้ยหลายหมื่นเลยพ่อ
หลายหมื่นเลยโอ้โหสบายแล้ววัดปีนี้ได้
ไปดิ
ไปแล้วจ้า
เงินกัน
เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณพี่ๆค่ะ
ไปตั้งหลายหมื่น
เป็นไง
เออ
อุ้ยงานใหญ่ใหญ่โต
ถือว่าเป็นบุญของเราร่วมกันพาลูกบ้านมาร่วมกันทำบุญเป็นประจำทุกปี
ท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับ
อ่าแล้วเอาเอา เอาไหว้พระลูก
ไม่เห็นซะแล้ว
เออเห็นนะพี่
นี่ผมเอาเนี่ยแฟนผมมาด้วยแล้วก็พี่ผมเนี่ยมา
สวัสดีครับ
เออ
ร่วมงานบุญด้วยขอรับ
ท่านเศรษฐีครับ
เออนี่เอ็งนี่มาทำบุญเป็นประจำทุกปี
ใช่ครับ
มามามา นั่งก่อนและเอ็งชื่ออะไรนะ
ผมชื่อ ผมชื่อไพฑูรย์ครับ
เออไพฑูรย์ลืมไป เห็นมันก็ขยับมานั่งตรงนี้สิลูกเออ
ท่านเศรษฐีไม่เจอตั้งนานเนี่ยหล่อขึ้นเยอะเลย
ต้องบอกทุกรอบ ไม่หล่อหรอกแก่ลงทุกวันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยมาร่วมทำบุญกันใช่ไหม และ พาสาวๆมาด้วย
แฟนผมเองครับ
เออดีแล้วดีแล้วมาช่วยกัน ลูกหนู
ค่ะคุณพ่อ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสงสัยจะอิ่มบุญนะสิเราเนี่ยลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะดูสิเนี่ยวันนี้คนมาร่วมบุญตั้งเยอะตั้งแยะนะคะคุณพ่อ
เออ นี่ก็ใกล้เวลาแล้วเนี่ยที่จะได้โชว์ปีนี้เนี่ยนะพ่อเนี่ยหามหรสพมาอย่างยิ่งใหญ่เลย
โอ้โห
จริงเหรอคะ
จริงสิลูกแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องเรียกมกทายกออกมาเปิดงานซะก่อน
มกทายก
มกทายกออกมาได้แล้วจ้า
พบกับ
ผมมกทายกด้วย
เจ้าของวันเกิดวันนี้ครับ พบกับ ไอ้หนุ่มจากเมืองชาละวันน้องอันนับน้องชายพระเอกน้องเอ็ก นี่ วันเกิดทั้งทีต้องแต่งให้หล่ออย่างนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอาไปไหนแล้วเดี๋ยว
รับรางวัลกันที่เอาอ๋อ
มกทายก
สวัสดีครับท่านกำนันโอ้โห
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เออหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โหมากหน้าหลาย
หวัดดีหวัดดี
โอ้มก
ตากันเหลือ
ขอบคุณ
ทายก
เกิน
ครับขอบคุณน้องเจนด้วยครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ยังไงอ่ะ
มกทายก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ อ่าน้องฝ้ายขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
นี่เตรียมงานกันพร้อมหรือยังเนี่ย
พร้อมแล้ว มากทายกมา
เอ้ยไอ้ มกทายกนี่มันนอนเต็มที่หรือเปล่าวะน่ะ
ขอบคุณน้องปอยด้วยนะฮะขอบคุณครับผม
นอนไปแล้ว
โอ้โหขอบตามันดำแท้วะ
โอ้โห
นี่เจ้าของวันเกิดในวันนี้ด้วยนะท่าน
เออเจ้าของวันเกิด
ขอบคุณน้องเจนด้วยนะครับขอบคุณครับผม ขอให้
Happy Birthday ค่ะ
มีแฟนรูปร่างหล่อๆอย่างพี่
เดี๋ยวอะ
กราบสวัสดีศาสนิกชนทั้งหลายที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเรา
นี่
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ครับผม
บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย
ครับ
บ้านกับวัดผัดกันช่วยกับอวยชัย
ถูก
ถ้าขัดกันคงบะไรทั้งสองทาง
หิวไหมจ๊ะ
หิวสิครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย มาทางนี้นะครับร่วมกันทำบุญกับทางวัดของเรานะฮะ
ถ้าหิวก็เชิญทางนี้นะครับ เงาะโรงเรียนครับหวานล่อนกรอบอร่อยเงาะโรงเรียนครับ
ดอกไม้ธูปเทียนก็มีให้พร้อมนะ
เงาะโรงเรียนมาจากจันทบุรีหวานล่อนกรอบอร่อยสามโลสิบก็สามโลสิบเงาะโรงเรียนสามโลสิบก็สามโลสิบ
หยิบ ดอกไม้ธูปเทียนขึ้น วันเกิดของเรานะฮะ มาทางนี้ดีกว่าครับมาทางนี้ลูกนิมิตของเราสิบโลสามครับเฮ้ยมึงเบาลำโพงหน่อยสิลูกเอ้ย น้าจะหาเงินเข้าวัดลูกหันลำโพงไปทางนู้นเลย
ผมว่า ผมมาขายเงาะไม่เกี่ยวกับน้าครับ
จะจะขายทางนู้นน้าจะหาเงินเข้าวัดลูกวัด
เอาได้ ได้ได้ครับ
มาขายทางนี้พี่
วัดของเรายังทรุดโทรมอยู่ก็
มาทางนี้เลยครับมาทางนี้มอเตอร์ไซค์จ่ายทางของเรารอบละยี่สิบบาท
บูรณะ ปฏิสังขรณ์กันไป นะตามกำลังศรัทธาของศาสนิกชนทั้งหลาย
รถกำลังสตาร์ทเครื่องแล้วเงี้ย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 มอเตอร์ไซค์จ่ายถังรอบละยี่สิบบาทเสียวเยี่ยวแตกเลยครับมาทางนี้เลยมอเตอร์ไซค์จ่ายถังแล้วมาเลยครับ
ก็มาทำบุญให้ทานนะ เพื่อ มีความสุขนะ มาทางนี้ดีกว่าครับมาทางนี้หลวงพ่อขับสิบล้อไต่โบสถ์แหมไปยืนหน้าฝากระโปรงประหลัดขีดห้อยต้องแน่งต้องแน่งเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เออ
อารางวัลนะลูก
โอ้ขอบคุณครับผม
ปะโถ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรกันเนี่ย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอให้
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่
รับรางวัลก่อนวันเกิดเขา
เอาหันหัน
หันมาไม่ใช่หันทางนู้น
เฮ้ย เอามึงให้หันหน้าไปทางไหนแล้ว
เอานัดช่วยหน่อยเดียว
เออ
วันนี้วันเกิดด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะฮะ
ปีนี้ก็สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
นะ
อืมขอบคุณนะฮะไม่ถึงโอ้ไม่ไม่แก่ขนาดนั้นมั้งลุง ขอบคุณฮะ ขอให้เฮงๆรวยๆ
ครับพี่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณนะครับ เจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
มอบให้กับน้องอันของเรานะครับ ขอบคุณนะครับนี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวลานิดหนึ่งครับ พอเจ้าของวันเกิดลมลมมาแรงจะคน
วันนี้วันเกิดมัคทายกด้วย
นี่เขาคิด เขาจะให้งานนี้เป็นงานสุดท้ายกันแล้วหรือไงเนี่ยฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวทำไมอ่ะเดี๋ยวก็ตก
ทำไมฮะ
เฮ้ยไม่ตกเลย
เดี๋ยวก็ตกวันอื่นวันนี้ไม่ตกหรอก
เออ พูดให้ดีสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเวลา ครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเขารอมึงคนเดียวไอ้อัน
รอได้
เอาช่วยหน่อยเลยนัดช่วยยกหน่อยเออ
ของวันเกิด
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไปไปช่วยกัน
ขอบคุณครับ
นี่ได้มากะไปเช่าพระให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
พูดอะไรเนี่ย
เขาเก็บไว้ได้มาแล้วก็เก็บ
อืม
มึง
อ๋อ
มึงชอบ
ไม่ได้เช่าพระไม่ได้เช่าพระ
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
แต่งมอเตอร์ไซค์
ชอบ ชอบพระเช่าพระไอเสียเงินเสียทองพูดถึงนะ
หาเรื่องหาราว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บวชเองก็เลยหมดเรื่องไป
ไอ้พระที่เขาชอบมันเป็นวัตถุมงคล
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อ
เออ
ครับ
มันเกิดเนาะ
อาจจะให้สักทีเดียวแล้วใครจะให้ลุกเลยเร็วเลย
โอ้โห
ให้
กำลังมาแล้ว
เร็วเลยเร็วเลย
ให้ซะนะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยววันงานจะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพลอยพรทิพย์ด้วยครับนี่
โอ้นี่ขนาด
เอามาให้โอ้โหเอามาให้
ครับ ขอบคุณครับ นี่ที่ผายถ้าลำบากมากอยู่บ้านมึง ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
เขาอุตส่าห์มา
ครับขอบคุณครับ
เออเขาอุตส่าห์มาให้
เออ
อือหือดู
อ๋อครับขอบคุณนะครับผม
โลโล เวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะขอบคุณ
ครับผมอ้าว หลับกันแล้วมั้งนะเฮ้ย
เออ ยังรับอยู่ยังรับรางวัล
ขอบคุณครับ
ครับ
อยู่
ขอบคุณครับ
ผมขอเวลาสักครู่นะวันนี้วันเกิดของเขาวันเกิดน้องอั๋น
อืม
ครับ
อายุครบเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบสอง หรือยังไงเดี๋ยวชูสองนิ้ว
เขาถ่ายรูป
ก็ไม่รู้เห็นมันชูอย่างนี้อ่ะ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เหรอ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยวันเกิดด้วย
วันหลังเอ่อ
โอ้โห สุดยอดเลย
วันเกิดวันหลังเขาหลังสแกนมาก็ได้ครับ
เออ
อันนี้ก็แกะแล้ว
มึงก็ของคิวโค้ดให้เขา
เออ น้องอ่านรับรางวัล
อ่าน
เลยดิ
ตรงนี้เลยครับ
อ่านทางเออ
ครับ
อ่านทางเข้า
ใจครับ
อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณ นะครับขอบคุณป้าแก้วนะครับขอบคุณหัวหน้าศรรามน้ำเพชรนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
รูปร่างไม่น่ามีคนรักเยอะนะดู
ขอบคุณ ขอบคุณน้องแตงโมนะครับผม
เขาเล่นได้ทุกบท
อ๋อ
ครับน้องแตงไทยอะไรของมึงวะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้
เอาเล่นได้ยังอ่ะ
เอายังมาทายก
ครับ
นั่นทางด้านโน้นทางด้าน
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
กางเกงกางเกงฮะกางเกงลงกางเกงเลย
เฮ้ย
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวกูซื้อเข็มขัดให้สักเส้นเอาไหม
โอ้โห ตูดนายหรือดาวเคราะห์ทำไมไม่มีช่องว่างที่จะขาวเลย
โอ้โห
บ้านผี
ร่วมทำบุญกับทางวัดของเรานะฮะทุกคน
สิง วันนี้มาดูบ้านผีสิง
ครับ
ไม่จบแน่มุกเนี้ย
ขอบคุณครับ
เออเหอะแล้วก็ให้เราเหลือด้วย
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวกูช่วยจับกางเกงให้เอาไหม
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มึงผอมหรือมึงซื้อกางเกงเผื่อโตเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องขายของแล้ว
เออ
โอเค
เดี๋ยวมาช่วยนะ
ไอ้ทางไหน
หาเงินเข้าวัด จัดเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาลำวงย้อนยุค
อย่าบอกนะมีร้องเพลงอีกแล้ว
มีร้องเพลง
โอ้โห แล้วจะร้องใครอ่ะ
อยากฟังเพลงของใครขอมา
สอนเพชร
โอ้โหสอนเพชรสอนสุพรรณเสียงมันสูง
โอ้โห
จะร้องยากอะที่
แล้วร้องได้ไหมล่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวมีลูกอมของสอนเพชรอยู่
แล้วมาอมอะไรตรงนี้เหรอ
ใครอมลูกอมนี้จะร้องเสียงเหมือนสอนเพชรมาก
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงเลยนะ
โอ้โหผมไม่เชื่อคุณหรอก
อันนี้ได้มาจากมืออาจารย์สอนเพชรเลยเนี่ย
โอ้โห
คุณไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อหรอกครับ
เอาไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู
ใครจะไปเชื่อ
มองหน้าต่างข้างบ้า
เฮ้ย
น
เออเฮ้ย
เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
เฮ้ย สุดยอดเลย
เป็นไงคุณเชื่อยัง
เฮ้ยยังไม่เชื่อหรอก
ยังไม่เชื่ออีกเหรอเดี๋ยวจะหาว่าผมเตรียมตัวเองมาเอางี้ใครอมก็ร้องได้
ไม่เชื่อหรอก ผมไม่เชื่อไหนคนไหนร้อง
อ้าว พูดอย่างนี้คุณไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
อ้าวทำไมเชื่อ ลองเลย
โอ้โห
สอนเพชรนี่อมแล้วเหมือนสอนเพชรเลย
เออผมไม่เชื่อหรอกคุณ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง เป็นไงคุณเชื่อยังเนี่ย
ผมไม่เชื่อคุณหรอกคุณ
นี่ขนาดนี้ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
คุณไม่หลอกเด็กนู่น
ใครอมเพื่อร้องได้
ผมไม่เชื่อ
ไอ้บอลบอลมานี่นี่
ฮะ
เร็วมานี่เร็ว
อะไรอะ
ใครอมก็ร้องได้อันนี้ได้มาจากอาจารย์สอนเพชร
ผมไม่เชื่อคุณไม่หลอกเด็กอนุบาลนู่นคุณอ่าน
นี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
เออ
ไม่เชื่อ
เอาทำไมเชื่องั้นลองเลย
จริงหรือเปล่า
เอาลองเลย
มองหน้าต่างข้างบ้าน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง เป็นไงคุณเชื่อยัง
โอ้โหเดี๋ยว
ผมไม่เชื่อหรอกครับคุณเตรียมกันมา
โอ้โหทำขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกไอ้ห่าเอ้ย
ไม่เชื่อ
เรื่องจริงใครอมก็ร้องได้
ไปหลอกหลอกเด็กๆนู่น
ก็ได้มาจากสอนเพชรมึงอย่ารู้ดีสิ
เออ
ไม่เชื่อ
อ้าว ใครอมก็ร้องได้ทั้งนั้นแน่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไงอ้าวไม่เชื่องั้นลองเลย
ไม่เชื่อ เออ
อืม อืออ้าว เอาไม่เชื่อฟัง
ไม่เชื่อ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
ไอ้เหี้ยว่านี่
เฮ้ย
สอนเพชรอยู่นี่ ไปอมไปไหนเข้าน่ะ
คิด คิดไปเอง
เศรษฐีไปอมที่โป้งมันเปล่าเมื่อกี้
เชื่อยังคุณเชื่อยัง
ผมไม่เชื่อคนหรอก
นี่ทำขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่เชื่อหรอกคุณไม่หลอกเด็กหลุดไป
อ้าวทำไมเชื่องั้นลองเลย สอนเพชร
ร้องไม่ได้
ทำไมกัน
กลืนสอนเพชรลงคอไปแล้ว
อ่ะ โอ้ ครับ
อะไรล่ะ
ครับเนี่ย ขอเพลง
โอ้
ขอเพลงทำไมไม่หาคอนเสิร์ตหาลิเกมาทำไม
อืม
คอนเสิร์ตศรรามเขาก็มีอะไรนะครับ สอนเพชรสอนเพชร มึงร้องได้ป่ะเพลงสอนเพชรร้องได้ป่ะ
ฉาก ฉากหน้าเลยฉากหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ฮะ
ฉากหน้าเลยฉากหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ครับเอ้ยถ้าใครร้องได้เขาให้คนละห้าร้อยเลย
เออผมผม
โอ้โห นี่ผม
ร้องได้ผมร้องได้
ผมคนเดียวก็จบเพลงได้เลย
เอา
เออมามา
ร้องได้ฮะ
ได้ฮะ
อ่ะถ้าร้องได้งั้นต่อแถวเลยต่อแถวเลย
มึงมาอยู่นี่สิเอา
เอาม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 าเสียน้ำตาที่คาเฟ่อ้าวร้องได้ขึ้นเลย
เดี๋ยวตาที่คาเฟ่
เรารักกัน อยู่ ด้วยกันสองคน
เพราะความจน จึงต้องทนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งานโอ้ย
อะไรอ่ะ
มันตามไป
มันตามไปสอนเพชรต้องสูง
ครับ
เฮ้ยขอขึ้นอีกสองคีย์ป่ะ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน จึงต้องทนหางา
ก็ผิดทุกเพลง
น
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
โอ้โห
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
มันตามไปอ่ะ
มันยังต่ำไปอีกเหรอสอนเพชรต้องสูงกว่านี้ขออีกสามคีย์
ครับขอสูงสูง
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน จึงดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
เฮ้ยหายพอเลยพอเลยไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่เอามัน
ไม่เอามึงไอ้เหี้ยกูจะปีนเสาไฟฟ้าลองอยู่แล้วเอาอย่างนี้เป็นกิจจลักษณะอุจจาระปัสสาวะเลย
ครับผม
ทุยเอ้ยทุยดูเจ้าเงา
มา พวกเรา
วันทั้ง
มามาร่วมสนุกกันมาพวกเรา
วันระยะขัดเตียง
เออมานี่มานี่
ไว้ ไม่สนใจจะแต่ต้องเลย
เราวงเลยจ้ะ
อันนี้เป็นผ้าป่านะจ๊ะ
ปีทั้งปี
ร่วมทำบุญกันได้เลย
หลวงนี่น่าไม่ยอมเปิดเผย เขาลืมเลยไม่กลับบ้านมา
ใครจะร่วมทำบุญอีกก็ได้นะจ๊ะ
รวยอยู่ในเมืองฟ้า เที่ยวเต้นรำตามผับตามบาร์ ลืมบ้านนาหมดแล้วลืมลวง สนุกไม่รู้เราคอยแต่ตน เราทุกคนต้องคอยพูด
ไอ้เสือ บุกเว้ย
เกิดเมืองหลวง
เอา
ให้เต็มที่เลยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดจับ
โจร
ยื้อแย่ง
โจรขโมยผ้าป่าดีกว่า รีบตามจับตัวเลยไปเร็วพวกเรา
เย้
โจรขโมยผ้าป่า จับตัวเร็ว
เหตุการณ์จะ